สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมที่ดินจังหวัดนครนายก ด้านหน้าติดถนน 4 เลนหมายเลข 3049 นะครับ และที่สำคัญที่ดินแปลงนี้ ราคาถูกมากๆด้วยนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้าน รีสอร์ทและอยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้าแมคโคร เพียง 100 เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตลาดนครนายก 4 กิโล โรงพยาบาลนครนายก 3.7 กิโล เขื่อนขุนด่านปราการชล 15 กิโล และสวนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 77 กิโลนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 11 ไร่ 3 งาน 60 ตารางวา พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านใหญ่ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ราคาขายยกแปลง 29 ล้านบาทนะครับ ราคานี้ถือว่าถูกสุดๆ ราคาตลาดแถวนี้ขายกันอยู่ไร่ละ 5 ล้านถึง 8 ล้านเลยทีเดียวนะครับ แต่ที่ดินแปลงนี้เจ้าของต้องการขายด่วนนะครับ ราคาก็เลยถูกมากๆนะครับ พื้นที่ทางด้านหลังก็จะมีสระน้ำอยู่หนึ่งสระขนาด1ไร่ลึกประมาณ 4 เมตร และพื้นที่ที่เหลือทั้งหมดนะครับ ก็ได้ถมไว้ทั้งหมดเต็มพื้นที่เรียบร้อย สูงเสมอถนนนะครับ สามารถที่จะทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับ พื้นที่ได้ถมไว้หลายปีแล้วนะครับ สามารถที่จะทำสิ่งปลูกสร้างได้เลย ทางด้านหน้าติดถนน 4 เลนหมายเลข 3049 กว้างประมาณ 35 เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายก็คือฝั่งทางด้านนี้ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาที่ดินนะครับ ความยาวลึกอยู่ที่ประมาณ 350 เมตร และส่วนทางด้านหลังกว้างอยู่ที่ประมาณ 80 เมตรนะครับ ทางด้านหลังก็จะมีวิวภูเขาลูกใหญ่ๆสวยๆที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้ และก็มีรีสอร์ทและเพื่อนบ้านอยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวาก็คือฝั่งทางด้านนี้ ความยาวลึกอยู่ที่ประมาณ 380 เมตร และติดกับรีสอร์ทขนาดใหญ่ รีสอร์ทก็ยังเปิดบริการรับลูกค้าอยู่ทุกวันนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ราคาถูกมากๆนะครับ แต่ศักยภาพของแปลงที่ดินก็สูงมากๆด้วยนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำโครงการหมู่บ้านจัดสรรหรือทำธุรกิจได้หลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้ราคาถูกๆก็สามารถที่จะนัดชมเข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมเดินออกไปชมทางด้านหน้าที่ติดกับถนน 4 เลนนะครับ ส่วนทางด้านหลังก็ไม่สามารถที่จะพาท่านผู้ชมเดินไปชมได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ทางด้านหลังทั้งหมดก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ พืชพันธุ์ต่างๆที่ค่อนข้างที่จะรกมากพอสมควรนะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมเดินไปชมทางด้านหน้าที่ติดกับถนน4 เลนกันนะครับ อยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวอีกหลายแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกหรือเขื่อนนะครับ แล้วก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายแห่งนะครับ วัดหลวงพ่อปากแดง และก็โรงเกลือประมาณ 1.8 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแมคโครนะครับ อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเรา แนวเขตแดนก็จะเป็นเสาปูนนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากๆนะครับ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร เป็นถนน 4 เลนขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็นถนน 4 เลนขนาดใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหลักเขตแดนก็จะเป็นเสาปูนตรงนี้นะครับ ยาวไปถึงแนวเขตแดนของรีสอร์ท ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งไปที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งไปตลาดนครนายกไปกรุงเทพมหานคร แมคโครก็อยู่ใกล้ๆนะครับ 100 เมตรเท่านั้นเอง ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนัดชมเข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรี by TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ